มันก็เป็นเรื่องของเด็กนักเรียนที่ว่า มีการ ในโซเชียลมีเดียมีการต่อว่ากัน อันนี้ถ้าเราไปโพสต์ด่าคนอื่นแล้วมันเป็นไปโพสต์ทวงหนี้โพสต์ทวงเงิน แล้วเราไปใส่ชื่อเขาไปใส่รูปเขาเหมือนตัวอย่างเนี่ยก็จะเป็นที่อยู่ในตัวของสุนัขใช่ไหมครับใช่ทำง่ายๆคือว่าเราแน่นอนครับเราจะมีความผิดคูณสองคูณสามข้อมูล ถ้าข้อมูลนั้นเป็นไม่ถูกต้องมันไม่ถูกกฎหมายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ด่าคนอื่น
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงวนิดาบำรุงค่ะ เป็นตัวแทนของโรงเรียนบ้านหินช้างค่ะ
วันนี้นะคะน้องทราบไหมคะว่าทีมพี่ๆเนี่ยค่ะ ได้มาสอนอะไรให้น้องๆคะ
มาให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างถูกต้องและถูกวิธีค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้พี่ๆเขาสอนเรื่องอะไรไปบ้างคะ
เกี่ยวกับพรบของการใช้อินเทอร์เน็ตค่ะ
ค่ะ แล้วน้องได้รับประโยชน์อะไรได้บ้างคะ
ด้านดีข้อดีและข้อเสียของการใช้อินเทอร์เน็ตค่ะ อย่างเช่นข้อดีนะคะ ก็ ทำให้ทำให้เราสามารถใช้ใช้หาความรู้ในเรื่องของการวิชางานวิชาการและสามารถหาข้อมูลเกี่ยวกับการทำรายงานได้ค่ะ
ค่ะ แล้วน้องจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไรบ้างคะ
แล้วก็สามารถเผยแพร่ความรู้ที่พี่ๆสอนในวันนี้นะคะ ไปให้กับคนในชุมชนน้องๆในโรงเรียนและก็ครอบครัว ของพวกเราได้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สองสาม ทั้งหมดแถวตรงยิ้มค่ะ
Three, two, one.
เร็ว สุดยอดเลย ไหนค่ะ ของพวกเธอสามคน ไม่